สวัสดีครับพี่น้องบอยวิถีบ้านเฮาครับ ในช่วงเกษตรวันละนิดมื้อนี้ก็สิพามาเบิง สวนเกษตรผสมสารของ พี่แต้พี่วิเศษนะครับ บ้านหนองคูทุ่งเจริญเฮานี่ครับเพิ่นได้เฮ็ดสวนเกษตรผสมสาร2ไร่ครับ หลังจาก สัปดาห์ เมื่อต้นเดือนผมได้มาตอน กิ่งพันธุ์สะเดากับเพิ่นไว้นะครับสะเดาที่ออกดอกเบิดปีนะครับ ครับเพิ่นอนุเคราะห์ให้ตอนนะครับ แต่เดี๋ยวจะพามาติดตามว่ามันออกหากหรือยัง นะครับ แต่ก่อนที่ ติดตามกับมื้อนี้ก็สิพามาเยี่ยมชมสวนเพิ่นครับ เนื้อที่ประมาณ2ไร่ครับ เพิ่นกับปลูกสุยางครับเดี๋ยวจะพาเบิ่งว่ามีหยัง เดี๋ยวติดตามเบิ่งครับ นี่ครับ อินทผลัมครับ ออกหน่วย หลายครับนี่ ช่อหนึ่งก็ไม่น้อยครับนี่ ประมาณต้นนี้ประมาณ4ช่อ นี่ครับ อินทผลัม อินทผลัม ที่เพิ่นห่อไว้ครับ อินทผลัมเพิ่นกระปลูก นาวครับนี่มะนาว ตะลิงมะยมชิดครับหรือมะปรางครับปลูกอินทผลัมหลายต้นเลยครับ แต่ตอนนี้ก็ ให้ผลผลิต2ต้นอันนี้ก็ผักลำไยครับ กำลัง เริ่ม เนื่องจากมันแรงครับ ม่วง อันนี้ผักนาวครับผักนาว ม่วง ม่วงกับมีหลายพันธุ์ครับทางแดงจักรพรรดิทั้งยัง นี่ก็ เลื่อนกลางน้ำมันเฮ็ดไว้ครับ แต่ท่านแล้วปานใด เฮ็ดไปเรื่อยๆครับผักนาว สวนผักนาว นาวครับปลูก พะยุง ปลูกสุยางเพื่อนครับ ชมมีชะอมกับมีครับ ชะอม ผักมี่ครับนี่ ขนุน มี ข้าวครับ มะพร้าวมีพร้าวน้ำหอมหลายต้นครับนี่ พร้าวน้ำหอมปลูกไว้ ประมาณ10 กว่าต้นครับ อ้อมสระนี่ครับ พร้าวน้ำหอม นี่ ทอม กลางธงครับ นี่มีฝรั่ง ฝั่งท่านี้ก็จะเป็นสะเดาครับซึ่งเพิ่นปลูกไว้ใหญ่เบิดแล้ว ใหญ่เบิดแล้วครับนี่ ผาลำ นี่คือสะเดานะครับข้างๆก็จะเป็นต้นมะนาว ใต้ห่ม นะครับ <coughs> ก็พอได้ เป็นรูปเป็นร่างของเพิ่นแล้วครับตอนนี้สะเดาใหญ่เลยครับ แล้วเพิ่นก็เก็บขายเบิดปีครับออกดอกเบิดปี นี่ ต้นพันธุ์ที่เพิ่นได้ซื้อไว้ประมาณ เกือบ100ต้นครับประมาณถ้าคิดในที่ปลูกประมาณ3 งาน นะครับ แต่ในพอเนื้อที่ทั้งหมดประมาณ2 ไร่กว่า ก็ถือว่าได้หลายครับมีบะเงาะ นี่ครับบะเงาะ เงาะก็มี เงาะลำไย พยุง ทุเรียนเพิ่นครับหลังงาม ทุเรียน นี่พันธุ์สะเดา เอามาเบิ่งครับไอ้ นี่ครับสะเดาที่เราตอนไว้ ประมาณเดือนหนึ่งครับนี่ เริ่มออกหากแล้วครับ หากแล้ว ครับ ถือว่าออกหากหลายอยู่ครับนี่ข่าก็มีครับ ข่าตะไคร้นี่มะขามเทศ ทั้งพูดเป็นมะขามเทศครับนี่ เป็นปลูกได้ทุกอย่างของเพิ่นอยู่ครับ นี่ครับ สะเดาออกหากหลายครับ ถือว่าโอเคครับประมาณ เกือบเดือนหนึ่งครับทิ้งไว้ แต่เพิ่นว่าถ้าอยากให้ติดดีนี่ ให้ใช้ กะปิประมาณซ้อนหนึ่งกับเอ็มร้อยจาก2 ฝาหรือฝาหนึ่งก็ได้ ละลายแล้วก็มาหด มาหมักกับ ขุยมะพร้าวครับขุยมะพร้าว ทิ้งไว้จาก 3-4 มื้อแล้วก็มาตอนครับมันจะออกหากเร็ว เพิ่นว่าแต่ผมไม่ได้เฮ็ดอันนี้ผมใส่แค่ขุยมะพร้าวธรรมดาครับ ถือว่าโอเคครับเกิดหากดีครับนี่ ใช้ได้ทีเดียวครับ นี่ครับ พาเบิ่งครับนี่ ว่าออกรากดีครับ นี่ครับ ถือว่าออกหาก ดีครับแต่มื้อนี้ก็สิมาตัด ครับ เดี๋ยวตัดเสร็จแล้วก็สิไป ลงถุงช้ำไว้นะครับ ก็จะได้กับฝากติดตามครับ ทางช่อง YouTube ครับวิถีบ้านเฮาครับ สำหรับมื้อนี้ช่วงเกษตรวันละนิดก็ ขอ จบการนำเสนอเพียงส่ำนี้ก่อนครับ ครับผมสวัสดีครับ